44 สสพรรคก้าวไกลไปเข้าชื่อกันใช่ไหมคะเพื่อที่จะแก้ไข กฎหมายนะอาญามาตรา 112 ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่ามันมีปัญหาเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์จนกระทั่งทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยถูกยุบไป ก็มีคนไปยื่นเรื่องที่ปปช.เพื่อให้มีการเอาผิดเรื่องของจริยธรรมเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าก็จะครบ2ปี ล่าสุดเนี่ยทางปปช.ออกมาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยใกล้จบแล้วและนะคะจะจบเร็วก็คือเดือนพฤศจิกายนช้าที่สุดเลยก็คือเดือนธันวาคม เท่ากับว่ามันจะเกิดก่อนการเลือกตั้งจะมีผลอะไรไหม กับพรรคประชาชนในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งจะเกิดขึ้นในปีหน้า
เขามักจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ให้เราเห็นอยู่เนืองๆเขามีพลังในการสร้างสรรค์เยอะ ในเรื่องในการที่จะหานวัตกรรมต่างๆในการหาเสียงเนี่ย
เรามาดูกันหน่อยนะคะว่ามีรายชื่อนะคะ 44 คนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะที่อยู่ในข่ายที่ปปช.กำลังพิจารณาอยู่นะคะอาจจะแบ่งออกเป็นได้อย่างนี้นะคะสัก3กลุ่มเนาะกลุ่มแรกเนี่ย เป็นบุคคลที่ยังเป็นสสอยู่ในปัจจุบัน มีทั้งหมด 25 คนค่ะหัวหน้าพรรคเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะถ้าว่าเกิดปัญหามานี่ก็จะยุ่งเหมือนกันนะคะมีตัวตึงนะคะหรือคนที่ เป็นแกนนำหลักๆอยู่หลายคนด้วยกันนะตั้งแต่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะคุณสิริกัญญาตันสกุลคุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลคุณวายโยอัศวะรุ่งเรืองคุณณัฐวุฒิบัวประทุมคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรคุณรังสิมันต์โรมนะคะอันนี้ก็ อ่านในคนดังๆเนาะแล้วก็อย่างเช่นคุณณัชชานะบุญชัยอินสวัสดิ์นี่ก็ใช่นะคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนะสสกทมเนี่ยก็อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นคราวนี้ถ้ามันมีปัญหาเขาก็บอกว่าโหตัวตึงที่เป็นแกนนำสำคัญเนี่ยถ้าจะต้องชี้มูลแล้วถูกตัดสิทธิ์ไปนี่ก็โอ้โห อาจจะแบบว่าทำให้พรรคเนี่ยอ่อนลงหรือเปล่านะ ส่วนนะคะกลุ่มที่2เนี่ยนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เป็นสสแล้วเนี่ยจะมี11คนค่ะแล้วก็กลุ่มที่3เนี่ยก็จะเป็นคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปก่อนหน้านี้แล้ว10ปีจากการยุบพรรคก้าวไกลก็อย่างเช่นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะคุณเบญจาแสงจันทร์คุณอมรรัตน์โชคประมิตรกุลคุณณัฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยค่ะกับรองศาสตราจารย์ดร.พิชาย รัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะคะ
ก็ ขึ้นอยู่กับว่าผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรนะคุณสมจิต
ค่ะ
44 คนนี้เนี่ยถ้าฟัง ตามปปช.เนี่ยเขารู้สึกว่าจะตัดสินเป็นรายบุคคล
อืม
ทีนี้เมื่อตัดสินเป็นรายบุคคลเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่า บางคนเนี่ยเขาอาจจะส่งฟ้องต่อ และบางคนเนี่ยก็อาจจะ ไม่ส่ง
อืม
ซึ่งอันนี้เราก็ อาจจะไม่รู้รายละเอียดนะว่าเป็น
ค่ะ
เท่าไหร่อย่างไร
อืม
แต่ทีนี้ตั้งสมมติฐานไปก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ว่าถ้าสมมติว่า25คนโดนหมดเนี่ย
อืม
ที่เป็นสส แล้วก็ผลออกมาในเดือนธันวาคม ซึ่งก็ยังไม่ยุบสภา
อืม
นั่นก็หมายความว่าจะทำให้พรรคประชาชนเนี่ย เขาก็อาจจะสามารถที่จะ ตั้งรับมีเวลาที่จะตั้งรับ ได้ทันว่าเขาจะเอาใคร
อืม
เข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกเพราะว่า น้อยๆ2คนตอนนี้
อืม
ที่อยู่ในรายชื่อคือคุณเท้งกับคุณไหมเนี่ย
ค่ะ
มีชื่ออยู่ เพราะงั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า2คนนี้เนี่ย ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าปปช.บอกว่าผิดนะ
อืม
ก็ต้องคนคงจะต้องหาหัวหน้าพรรคใหม่แล้วก็ คนมาเป็นแคนดิเดตนายกใหม่แทน2คนนะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณไหมกับคุณเท้งไม่โดนเพราะว่า ดูพฤติการต่างๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มี การนำเรื่อง112อะไรต่างๆเนี่ยไปพูดต่อในช่วงหาเสียงหรืออย่างไรนะ มันไม่เหมือนกับตอนคุณทิมเขาโดนนะตอนที่
อืม
อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เอารายละเอียดปลีกย่อย
อืม
ในเรื่องของพฤติกรรมเนี่ย มาเป็นข้อพิจารณาไม่ว่าจะเป็นการติดสติ๊กเกอร์ หรืออะไรแบบนี้นะ มาพิจารณาอะไรต่างๆประกอบกันไปหรือว่าเรื่องของการพูด อะไรต่างๆนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาก็คือคุณไหมกับเท้งเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินว่าเขาจะพูดประเด็นนี้
อืม
นอกจากว่าเรื่องเซ็นชื่อเนี่ย มันถ้าเอามาตรฐานของ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นที่ตั้ง
อืม
ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า สองคนนี้เนี่ยอาจจะหลุดนะ
อืม
แล้วก็อาจจะ ถ้าสองคนนี้หลุดเนี่ยก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับแคนดิเดตนายก
ค่ะ
แต่ว่า คนอื่นก็ต้องดูพฤติการเป็นรายตัวซึ่งก็ ไม่รู้ว่ามีใครบ้างที่เขาจะพูดหรือว่ามีหลักฐานอะไรที่ทางปปช.เขาจะ ใช้ในการพิจารณาแต่ว่าถ้าดูภาพรวมๆเนี่ยคนที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงมากกว่าคนอื่นหน่อย
อืม
ก็อย่างเช่นคุณโลมอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ อืม
ส่วนคนอื่นๆผมก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะ
อืม
ว่าจะมี การพูดจาเกี่ยวกับเรื่อง112
อืม
ก็อาจจะมี ถ้าหากว่าโดนในลักษณะที่เป็นรายบุคคล แล้วก็โดนเป็นส่วนน้อยเนี่ยอันนั้นก็จะไม่มีผลกระทบถ้าผลออกมาทาง เดือนธันวาจริงๆทีนี้เนี่ยถ้าหากว่า
ค่ะ
เดือนธันวาเนี่ยเกิดบังเอิญว่า คุณอนุทินแกยุบสภา
อืม
นั้นก็อาจจะมี ความเหลื่อมอยู่พอสมควรเรื่องของเวลา
อืมหมายถึงอาจารย์เชื่อว่าการยุบสภาอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่ากำหนดเหรอคะ
ว่าระหว่างปปช. ก็เป็นความเป็นไปได้อย่างหนึ่งนะ
อืม
คุณสมจิต
ค่ะ
เป็นไปได้อย่างหนึ่งเพราะว่าพอเปิดสภา ขึ้นในเดือนธันวาเนี่ย มันก็พรรคเพื่อไทยเขาก็ตั้งท่าอยู่เหมือนกัน
อืม
ว่าจะยื่นอภิปราย
อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไม่ไว้วางใจนะ ซึ่งถ้ามีการยื่นเนี่ย คุณอนุทินเนี่ยก็ต้องชิงยุบสภาก่อน เพราะว่าถ้าไม่ยุบสภาเนี่ย มันก็ยุบไม่ได้แล้วแล้วก็พอยุบไม่ได้ก็จะมีความเสี่ยง ที่จะถูกโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
ซึ่งมันก็คงจะไม่ดี กับตัวคุณอนุทิน นักหลอกภาพลักษณ์ก็จะเสียไปถ้าถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็ถูก
อืม
ต้องให้พ้นจากตำแหน่งโดยมติของสภาเนี่ย ก็กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่อาจจะโดนในเรื่องนี้เพราะงั้นเมื่อมีการยุบสภาเนี่ยก็คาดว่า คุณอนุทินก็น่าจะยุบสภาใหม่
อืม
อันนี้ก็เป็นความเป็นไปได้อย่าง แต่ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย แล้วก็ปปช.ทำไปตามไทม์ไลน์เหล่านั้นเนี่ย แล้วก็มี คน ไม่ว่าจะ25คนหรือว่าจะ ไม่ถึง25คนเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าทางพรรคประชาชนเขาคงจะสามารถปรับตัวและก็รับมือกับสถานการณ์ได้
อืม คือจริงๆกรณีเนี้ยคนก็จับตาเหมือนกันสมมุติว่าถ้ารอดเนี่ยมีบางคนก็บอกอ้อเนี่ยเป็นเพราะผลจากการดิวคดีไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้อาจารย์มองไงคะ
ผมไม่ค่อยเชื่อนะว่าจะมีว่าคุณอนุทินแกจะ
อืม
หรือว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะมีอิทธิพลเหนือปปช.ถึงแม้ว่าอาจจะมีการพูดในทำนองนี้อยู่บ้างแต่ว่าดูคือปปช.ชุดนี้เนี่ยก็เป็นปปช.หลายคนเนี่ยมันก็มาก่อน ที่คุณอนุทินจะมีสวจะอีกอะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมโยงหรืออะไรต่างๆจนกระทั่งมีอิทธิพลเข้าไป ในการที่จะ ชี้นำความคิดของปปช.อะไรได้เนี่ย มันคงจะไม่สามารถทำได้ถ้ามองตาม เหตุและผลและก็ตามข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นนะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยผมก็คิดว่าปปช.เนี่ยเขาคงจะต้องดูข้อมูลหลักฐานนั่นแหละ เพราะจะได้มี ในการที่จะ มีประเด็นที่จะสามารถอธิบายกับสังคมได้ และก็เป็นการพิสูจน์ตัวปปช.เองด้วย ว่าถ้าทำอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็อธิบายกับสังคมได้เนี่ย ความน่าเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อปปช.ก็อาจจะกลับคืนมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปปช.ก็ถูกตั้งคำถาม
อืม
อยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียว ในการที่ตัดสินคดีต่างๆก็อาจจะมี ปมปัญหาบางอย่าง ดังเช่นที่โดนคุณวีระแกฟ้องไปแล้วก็โดนแล้วก็ศาลรับฟ้องไป4
ค่ะ
ราย
อืม
นั่นก็คือเรื่องที่ไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับนาฬิกายืมเพื่อนของพลเอกประวิตร อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็คิดว่าในกรณีนี้เนี่ยผมหนึ่งก็คือผมไม่เชื่อว่ามีดีลแล้วก็ไม่เชื่อว่าทางคุณอนุทินหรือว่าพรรคภูมิใจไทยจะมีอิทธิพลเหนือปปช.
อืม แล้วกรณี 44 สส ถ้ามันแบบออกไปในทางร้ายเนี่ยมันจะทำให้ทางพรรคประชาชนต้องอ่อนแรงไปเยอะไหมคะอาจารย์
มันมีสองแง่มุมเลยนะคุณสมจิตก็คือหนึ่งอาจจะได้คะแนนสงสารเพิ่มเติม
ค่ะ
ว่าถูกกระทำจากกลุ่มอำนาจเดิมแล้วมันจะเป็น มุมแมลงย้อนกลับ ที่ทำให้คนรู้สึกว่า จะเทคะแนนให้กับทาง
อืม
ประชาชนมากขึ้นนะ นั่นก็คือถ้าโดนนะ แล้วก็ ในแง่มุมหนึ่งก็คือว่าเขาก็ต้องสูญเสีย ถ้าโดนเนี่ยก็สูญเสียคนที่มีศักยภาพมีความสามารถไปไม่น้อยนะ
อืม
25 คน
อืม
มันก็จะเหลือ คนที่เป็นแถวแถว3ที่อาจจะยังไม่ได้ มีบทบาท มากนักในอดีตแต่ว่าเขาก็เท่าที่ดูเนี่ยเขาก็มีการที่จะบ่มเพาะฟูมฟักขึ้นมาแล้ว อยู่จำนวนหนึ่ง เช่นคุณสิทธิพงศ์พลหรือว่าเขาเรียกน่าจะเป็นอาจารย์ชายหรืออะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
เพราะคนนี้เนี่ยก็จะไม่อยู่ใน25รายชื่อนะ
อืม
ก็มีข่าวว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกคนหนึ่ง ก็คงจะมีการเตรียมเอาไว้ อยู่ไม่น้อยทีเดียว
หมายถึงว่าเขาก็น่าจะตั้งตัวทันอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์คะ
ผมคิดว่าเขามีการวิเคราะห์ ซีนารีโอนี้เอาไว้
อืม
แล้วก็คงมีการเตรียมสำรองไว้ ว่าถ้ามี scenario แบบนี้โดน25คนเนี่ยจะเอาใครมาแทนคุณเท้ง
อืม
หรือว่าจะเอาใครมาแทนคุณไหม อย่างนี้เป็นต้น
อืม
หรือว่าสสบัญชีรายชื่อคนอื่นๆใน25คนเนี่ย อันนั้นเนี่ยคงจะไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่เพราะสามารถที่จะ หาคนที่อยู่ในพรรค ขึ้นมาเป็นตัวแทนได้
อืม
นะแต่ว่าปมปัญหาเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวแกนนำหลักๆไม่ว่าจะเป็นคุณเท้งหรือคุณไหมเนี่ยซึ่งก็ถือว่าสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นกำลังสำคัญ
ค่ะ
ให้ของพรรคประชาชน
อืม
ครับถ้าว่าโดนเนี่ย ก็ทำให้เขาเนี่ยคงจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็อาจจะสมัครสสไม่ได้
อืม
นะ
แต่เขาบอกว่าสถานการณ์ของพรรคส้มตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่ไม่ค่อยสู้ดีแล้วอาจจะบางคนมองว่าอยู่ในขั้นที่ขาลงมากกว่าทุกช่วงเวลาที่เขาเคยมีมาเลยอาจารย์มองยังไงคะ
คือสถานการณ์ตอนนี้ของเขาเนี่ยถ้าดูจากโพลเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ ในช่วง เริ่มต้นของการตั้งพรรค หลังจากที่เขา ถูกยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย การสำรวจคะแนนนิยมของนิด้าโพลครั้งแรกเนี่ย คุณเท้งก็ได้ 22% แล้วก็พรรคก็ได้ประมาณ
ค่ะ
33 นั่นคือหมายความว่าเหมือนกับเขาก็ไปเริ่ม
อืม
จากฐานเดิมที่เขามีอยู่ เพราะคนที่ยังนิยมเขาอยู่ ในท่ามกลางมรสุมอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยคะแนนพรรคก็คือประมาณ 33 ซึ่งเป็นคะแนนที่ค่อนข้างจะมีความ
อืม
มั่นคง อยู่ระดับหนึ่ง นะ ทีนี้เนี่ย จาก 33 เมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วปี 67 เขาก็สามารถ ทำงาน ในช่วง 9 เดือนแล้วก็คะแนนก็พุ่งมาทะลุเป็น 46% ในช่วงเดือนมิถุนา แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอมีกระแสของ ชาตินิยมแล้วก็การไปโหวตให้คุณอนุทินเนี่ย จาก 46 ก็ลดลงเหลือ เท่าเดิมก็คือเท่ากับฐานเดิม
อืม
ก็คือ 33 ก็หายไปประมาณ 13% คือ 13% ที่เขาเพิ่มขึ้นมาในระหว่าง 9 เดือนที่เขาทำงานในสภาเนี่ย ด้านหนึ่งเนี่ยก็คงจะมาจากคะแนน ของ ที่เคยโหวตเพื่อไทยนะ
ค่ะ
เพราะว่า ในช่วง เดือนมีนาจนถึงเดือนมิถุนาเนี่ยคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทย ของเดือนมีนาเนี่ยเพื่อไทยมีคะแนนนิยมพรรคประมาณ30พอถึงเดือนมิถุนาเนี่ย คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาลดเหลือ 11% แล้วก็เดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพื่อไทยก็ได้ประมาณ
อืม
13% นี้เนี่ย คนที่เลิกโหวตเพื่อไทยเนี่ยก็ยังไม่กลับมาโหวตเพื่อไทย แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้น จากโพลเนี่ยก็คือคะแนนคนที่ยังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้ นั่นก็คือหมายความว่าคนที่เคยโหวตให้กับทาง พรรคประชาชนเมื่อเดือนมิถุนาเนี่ย พอครั้นถึงเดือนกันยาเนี่ยกลุ่มเหล่านี้เนี่ย ก็อาจจะ พักทำใจตัวเองอยู่
อืม
ก็คือยังเลือกพรรคใดไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ได้กลับไปโหวตให้กับทางเพื่อไทย เพราะงั้นเนี่ย สถานการณ์ของเขาตอนนี้ก็คือว่า ถ้าเขาจะ ขับเคลื่อนให้ได้เกิน150เขาก็ต้องดึงไอ้ 13% น่ะที่กำลังพักใจอยู่เนี่ย
อืม
ให้กลับมาสนับสนุนเขาให้ได้นะภายในช่วงเวลาที่เหลือ
ค่ะ
นะครับ
แต่ตอนนี้เป้าเขาใหญ่มากอาจารย์ไม่ใช่แค่ให้เกิน150เขาบอกเขาจะได้250เป็นไปได้ไหมคะ
อันนั้นก็คือว่า คือสิ่งที่พรรค ก้าวไกลพรรคตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลทำเนี่ย เขามักจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ให้เราเห็นอยู่เนืองๆก็อย่างปี66เนี่ยคุณสมจิตผมประเมินว่าเขาได้ประมาณ
ค่ะ
30-40 เสียง
อืม
ในช่วงแรกนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ มีการยุบสภาเนี่ยคะแนนนิยมของพรรคเขาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 16-17% เท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าพอมีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง คะแนนเนี่ยเขาไต่ขึ้นมาเป็นลำดับนะจากที่สำรวจนิดาโพลเนี่ยก็คือจาก 17 มา 21 แล้วก็ไป 30 แล้วก็ทะลุไป 39 40 ในช่วง ใกล้วันเลือกตั้ง อันนั้นก็คือสิ่งที่เขา สามารถทำให้คะแนนนิยมของพรรคเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ในช่วงการรณรงค์
อืม
เพราะว่าเขามีกลยุทธ์ หรือวิธีการในการรณรงค์เนี่ยที่ค่อนข้างจะดึงดูดผู้คนอยู่จำนวนไม่น้อยที่ให้มาสนใจทางการเมืองรวมทั้งนโยบายอะไรต่างๆที่เขานำเสนอ
ค่ะ
วันครั้งนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นที่ 33 มันก็ อาจจะทำให้เขาคิดว่าเมื่อเริ่มต้นที่ 33 เนี่ย ถ้าจะให้ไปถึง 250 เนี่ยมันต้องได้คะแนนนิยมประมาณ 55%
อืม
แล้วก็ได้เสียงสนับสนุนเนี่ยประมาณ 20 ล้านเสียง นั่นก็หมายความว่าเขาก็ต้องทำคะแนนเพิ่มจากเดิมที่เขาเคยได้อย่างคะแนนพรรคคราวที่แล้วเนี่ยเขาจะได้ประมาณสัก 14.5
14 ค่ะ
แล้วก็เขาก็ต้องทำเพิ่มอีกประมาณ 5 ล้านกว่าเสียง
อืม
นะก็คือให้ทะลุไป 55% ก็แน่นอนว่า อันนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในช่วง 6 เดือน ถัดจากนี้ เขาจะสามารถ ดึงคะแนนนิยมเนี่ยกลับมาได้หรือไม่
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เท่าที่ดูที่เขาปราศัย ในวันแถลงเนี่ย มันก็เห็นร่องรอยว่ามันมีร่องรอยที่อาจจะทำให้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ คะแนนนิยมที่มาจากการอภิปรายของคุณโรมกับคุณวิโรจน์
อืม
ที่ เอาข้อมูลเรื่องของ กัมพูชา พวกที่เกี่ยวข้องกับทางพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยมาเปิดเผยแล้วก็เรื่องของ กลุ่มอะไรกลุ่มทุนเทาที่พยายามจะเข้ามาครอบงำบางจากอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นการเปิดเผย ข้อมูลเหล่านี้ให้ประชาชนได้รับทราบ แล้วก็เป็นการ อภิปรายที่ตรงประเด็นแล้วก็ผมคิดว่าก็อาจจะโดนใจ ผู้คนจำนวนไม่น้อย เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยคนจำนวนมากเนี่ยไม่รู้
อืม
แล้วก็พออภิปรายในสภาเนี่ย ก็ทำให้คนจำนวนมากเนี่ยรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเผชิญกับมหันตภัย ที่ค่อนข้างจะร้ายแรงจากกลุ่มทุนพวก สีเทาทั้งหลายจากกัมพูชาบ้างหรือว่าจากประเทศอื่นๆบ้าง นี่เป็นต้น
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องเตรียมที่จะต้องรับมือว่าใครเป็นรัฐบาลเนี่ย ก็จะต้องดำเนินการมาตรการในการปกป้องประชาชน ให้รอดพ้นจากการ สร้างความเสียหายจากกลุ่มพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์
อืม
ซึ่งถ้าเราดูสถิติที่ผ่านมาเนี่ยตามที่ตำรวจ เศรษฐกิจเขามาเปิดเผยเนี่ย สูญเสียกันเป็นแสนล้านแล้วคนที่สูญเสียนะคุณ
อืม
สมจิตส่วนใหญ่เป็นคนสูงวัยผู้สูงอายุ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวเลขก็คือเป็นแสนราย
อืม
เพราะงั้นเนี่ยหมายความว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีคนจนเพิ่มขึ้นอ่ะ คือคนที่อาจจะคือเคยมีฐานะ ปานกลางเนี่ยพอโดนหลอกไปเนี่ยเงิน5 ล้านเนี่ยหายวุบไปเลย
อืม
ความชีวิตความเป็นอยู่ก็มีความยากลำบาก เพราะงั้นเนี่ย ก็คงจะต้อง มีนโยบายหรือว่ามาตรการอะไรจากรัฐบาลเนี่ย มาช่วยในการที่จะป้องกันและก็เยียวยาคนเหล่านี้แต่ว่าปัจจุบันเท่าที่ดูเนี่ย มันก็ยังเงียบๆอยู่นะสำหรับรัฐบาลคุณอนุทิน
ค่ะ อืมค่ะก็คือแสดงว่าอาจารย์ยังมองว่าโอกาสของพรรคส้มที่จะทำในสิ่งที่คนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นี่ยังมีอยู่
มีครับเพราะว่าเขามีพลังในการสร้างสรรค์เยอะคุณสมจิตในเรื่องของการที่จะหยิบประเด็น
อืม
ในเรื่องในการที่จะหานวัตกรรมต่างๆในการหาเสียงเนี่ย เพราะงั้นเนี่ยช่วงเวลา6 เดือนเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ อาจจะเป็นการบ่มเพาะความคิดแล้วก็สร้างสรรค์ยุทธศาสตร์อะไรต่างๆหรือว่า
อืม
สร้างนโยบายอะไรต่างๆมาที่อาจจะโดนใจ ผู้คน
อืม
ไม่ใช่ไม่แต่จะเฉพาะ กลุ่มคนวัยรุ่นแต่อาจจะรวมไปถึงกลุ่มคนที่สูงอายุซึ่งก็คือปกติเนี่ยกลุ่มคนที่สูงอายุเนี่ย เลือกเขาเนี่ยแค่ประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างจะน้อย
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ย อันนั้นก็จะเป็น น่าจะเป็นเป้าหมาย ที่เขาอาจจะขยายฐานตรงนี้ออกไป
อืม
นะครับ